โย สวัสดีครับ ผมเพียว สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ครับ ผมจะมาวิเคราะห์ run ใหม่นะครับ run sub 10 Official อันแรกของประเทศไทยนะครับผมนะ run อันดับ 1 ประเทศไทยอันใหม่สดๆร้อนๆนะครับผมนะ ก็คือ run ของน้อง Lime นะครับผมนะ หรือในชื่อเต็มๆก็คือ Heart of the Lime นะครับผมนะ ก็เป็น run ที่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับผมนะ เมื่อ 2 วันที่แล้วนะครับ ก็คือวันอาทิตย์ที่ 8 นะครับผมนะ เดือนมิถุนายนนะครับผมนะ 2025 เนาะนะครับ จบไปด้วยเวลา 9 นาที 37 วินาทีนะครับผมนะ เป็น runner อันดับ 1 ไทยณเวลานี้นะครับ ในการ speedrun Minecraft Any Percent Glitchless และ Random Seed เวอร์ชัน 1.16 plus นะครับผมนะโอเคไหมก็นะตอนนี้ run ก็ยังไม่ได้ถูก verify เนาะก็คือน้องเขา submit แล้ว แต่ moderator ของทางเว็บไซต์ speedrun.com ยังไม่ได้ verify แต่ผมว่าน่าจะ verify นะครับผมนั้นน่าจะไม่มีปัญหานะครับผมนะโอเคไหมนะครับ ก็เมื่อกี้ที่ผมพูดนะว่าอันนี้เป็น run official ที่เป็น sub 10 อันแรกของไทย ผมก็คือผมจะบอกว่ามันเคยมี sub 10 ในของคนไทยแล้วทุกคน แต่มันไม่มีคลิปวิดีโอเนาะนะครับ ซึ่งมันเป็นของ guide_e นะ อันนี้มันเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วผมไม่แน่ใจว่ากี่ปีแล้วเหมือนกันนะครับสำหรับ run ของไกด์นะเน่านะจบไปที่ 9 นาที 56 วินาทีนะครับผมนะ เป็น run ที่มีแต่ไฟล์ log นะครับผมนะ ไม่มีอัดไม่มีวิดีโอนะครับ เพราะว่าไม่ได้อัดคลิปนะครับนะ ก็เลยเป็น run unofficial นะครับ ก็คือ run ที่มันไม่เป็นทางการนะเน่านะ sub 10 ไม่เป็นทางการของประเทศไทยเนาะนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่คนดูเลยนะว่าจะนับ run นี้เป็น sub 10 แรกของไทยหรือเปล่าเนาะนะครับ ซึ่งมาเลยเนาะนะครับ ก็อันนี้เป็น sub 10 แรกของประเทศไทยนะครับ ที่เป็น official เนาะนะครับ เป็นแบบทางการเนาะเพราะว่ามีคลิปวิดีโอเป็นหลักฐานนะครับนะก็อันนี้คือแบบเล่นน้องน้องเขา stream สดๆเลยนะครับ ทุกคนนะตอนที่เขาได้สถิติเนี่ยนะครับ ทุกคนนะผมจะบอกว่า อันดับหนึ่งไทยอ่ะคนที่ได้สถิติประเทศอ่ะไม่มีใคร stream เลยนะ นอกจากผมโอเคไหมน้องรามนี่เป็นคนที่สองนะต่อจากผมที่ stream นะ ผมไม่แน่ใจว่าคนก่อนอันนี้ stream กันหรือเปล่า ที่ก่อนอันนี้ที่ก่อนที่ผมจะมา speedrun Minecraft เนี่ยมีคน stream หรือเปล่า ผมรู้สึกว่าไม่น่า stream มาสักคนเลย คนที่เหลือคืออัดคลิปกันหมดนะครับ ก็ขอบคุณน้องรามนะครับ ที่สานต่อเจตนารมณ์การ stream speedrun นะโอเคไหมนะครับ อันนี้น้องรามเขา run สดๆใน stream บน Twitch ของเขาเนาะนะครับ ตอนนั้นเนาะผมเพิ่งตื่นเลยนะครับ มีคนแท็กผมมาใน Discord นะครับว่าน้องรามจบ sub 10 นะครับผมนะแบบเพิ่งตื่นเลยเพิ่งเปิดคอมเลยนะครับผมนะแบบอยู่มีคนแท็กใน Discord เนาะนะครับก็ถ้ามี run ใครแบบทำลายสถิติน้องรามอีกก็อย่าลืมแท็ก Discord ด้วยนะครับ ผมจะได้ทำคลิปออกมาให้เร็วๆนะครับผมนะแต่ก็ไม่เร็วมากหรอกนะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจนะครับ <laughs> นะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยเนาะก็ไปเดี๋ยวเราไปดู run ของน้องรามกันเลยดีกว่าทุกคนเราจะมาดูกันครับว่า run ของน้องรามเป็นยังไงครับผมทำไมถึงจบ9นาที37วินาทีนะครับแล้วก็ run นี้จะไวกว่านี้ได้หรือเปล่านะครับผมนะก็ไปรับชมกันเลยครับผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปติดตามน้องรามด้วยนะครับอาจจะมีเวลาที่ไวกว่านี้มาในอนาคตก็ได้ใครจะไปรู้จริงไหมหรือไม่ก็อาจจะมีคนมาแซงเวลาน้องรามก็ได้นะครับก็อย่าลืมติดตามวงการ speedrun ด้วยนะช่วงนี้แบบเดือดครับผมเดือดผมบอกเลยเดือดจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นในบ้านเราหรือในต่างประเทศก็ตามนะครับก็ไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับผมเริ่ม run มาก็ทำการ สแกนหากล่องสมบัตินะครับด้วย pie chart นะครับผม นะก็ดูตรงสีส้มใน pie chart นะครับเพื่อหากล่องสมบัตินะครับแล้วก็ทำการขุดตรง บล็อกที่ 99 ของ chunk นะครับผมนะ x9 กับ z9 เนาะซึ่ง ตอนนี้นะครับน้องรามขุดผิด chunk เนาะก็เลยทำให้เสียเวลาไปประมาณ10วินะครับผมนะก็แล้วก็มาถูก chunk แล้วนะครั้งนี้นะครับแล้วก็ทำการ quick loot ซะ นะครับผม แล้วก็ตัดไม้2บล็อกทำโต๊ะครับทำ stick นะครับผมนะก็ปกตินะ ครับผม แล้วก็ทำการกด tab นะครับผมนะกด tab ใน Interface Crafting Table นะครับเพื่อให้มันเลือกสมุด craft นะครับแล้วก็ทำการกด Space Bar 1ครั้งครับเพื่อให้มันเปิด สมุด craft นะครับผมนะแล้วผมจะให้ทุกคนดูตรงนี้นะผมจะวงไว้วงนี้ใช่ปะผมจะวงนี้ไว้น้องรามเขาจะพยายามเอาเมาส์เขาเนี่ยมาชี้ตรงที่ผม กดตัวเองไว้ใช่ปะ แล้วพอหลังจากเขา craft พอเราเขาวางของ craft เสร็จปุ๊บเนี่ย เขาจะทำการกด space bar อีกหนึ่งครั้งครับผมเพื่อทำการปิดไอ้ตรงนี้เนาะปิดไอ้สมุด craft นะครับแล้วก็ไอ้ เมาส์เนี่ยไอ้ตรงนี้ผม ไอ้ตรงนี้ผมกากบาทไว้ตรงเนี้ย มันจะไปอยู่ตรงนี้พอดีทุกคนเดี๋ยวรอดูเราดูใช่ปะมาดูนะครับทุกคนดูในคลิปนะ เห็นปะทุกคนเห็นปะพอเราเนี่ยเห็นปะพอผม pause ปุ๊บเห็นปะพอกด space bar ปุ๊บปิดสมุดปุ๊บ มันก็จะไปตรงนี้พอดีนะเพื่อทำการให้เพื่อให้มัน craft ไวขึ้นเนาะสูตรนี้เขามีชื่อว่า Tab Space Crafting นะครับคือการกด Tab และกด Space Bar นะครับประมาณเลยเนาะ นะครับนะก็จะเป็นแบบสูตรแบบเท่ๆนิดนึงนะครับก็ลองฝึกกันได้เนาะมันจะไวอยู่นะครับสำหรับคนที่ถนัดนะใช่ไหมจริงๆแบบ craft ธรรมดาก็ไวนะครับแต่ craft อันนี้ก็จะแบบเท่ๆหน่อยนะครับมันก็อาจจะช่วย save เวลานิดนึงเนาะนะครับสำหรับการ Tab Space Crafting เนาะนะครับก็ทำการ craft พวกของทั้งหลายนะครับ Axe Pickaxe Shovel นะครับผมนะถังเรือประตูนะครับแต่เหมือนจะไม่ craft ประตูเนาะเพราะน้องรามเลือกที่จะ ขุดลงนะครับผมนะทำไมถึงเลือกขุดลงล่ะครับทุกคนอาจจะไม่เห็นเนาะว่าตอนแรกนะครับผมขอย้อนให้ดูเลยกันทุกคนนะแป๊บนึงนะขอย้อนนิดนึงนะ ในระหว่างเนี้ยที่น้องรามเนี่ยทุกคนน้องรามพยายาม F5 ดูเนาะคนก็จะเห็น ว่า biome มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับในการหาลาวา นี่ครับลาวาใต้ magma ravine เนาะนะครับเพราะว่า biome แบบเนี้ย ทะเลมันตื้นนะครับผมนะมันตื้นพอมันตื้นปุ๊บโอกาสที่มันจะมี magma ravine เนี่ยมันก็น้อยลงนะครับน้องรามก็เลยจะทำการขุดลงเลยเนาะนะครับนะก็ในระหว่างที่ขุดลงก็ขุด flint ไปด้วยเนาะนะเพื่อเอา gravel เอ้ยเพื่อเอา flint นะครับผมขุด gravel เพื่อเอา flint นะครับพูดสลับแหละ นะครับผมนะแล้วก็ เลือกที่จะขุดลงเลยนะครับนะก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ มันก็แปลกดีนะแต่ผมว่ามันก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะครับเพราะว่า biome มันไม่ค่อยเอื้ออำนวยนะครับในการที่จะหา ravine เพื่อทำ portal เพื่อเข้า Nether นะครับ ประมาณนั้นเลย นะครับก็เลยเลือกที่จะขุดลงนะครับแล้วก็โชคดีเนาะขุดมาเจอถ้ำเลยเนาะนะครับแล้วก็ เดินตรงตามถ้ำแล้วก็จะไปเจอกับลาวาข้างหน้า นะครับผมนะก็โชคดีอยู่นะโชคดีนะครับผมนะ แล้วก็เป็นตัดสินใจที่ถูกต้อง นะครับผมนะแล้วก็มีตักน้ำไม่ติดนิดนึงนะเป็น bug เกมนะครับผมนะก็ ไม่มีปัญหานะครับไม่มีอะไรมากแล้วก็ทำการทำ portal นะครับ แล้วก็ craft flint steel ซะแล้วก็ทิ้ง flint steel เนาะเพราะว่าจะเอาเป็นใช้เป็น fire charge แทนเนาะเวลา trade กับหมูมันได้ fire charge นะครับเข้า Nether ตอนประมาณ 2 นาทีนิดๆเนาะนับซึ่งผมว่ามันก็ไม่ได้เป็นเวลาที่ไวขนาดนั้นสำหรับการเข้า Nether 2 นาทีเนาะมันไวแหละแต่มันไม่ได้ไวแบบบ้าขนาดนั้นนะครับนะก็ ทำการ สแกนหา bastion นะครับด้วยการดูค่า E นะครับนะสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าดูค่า E ไงครับแนะนำให้ไปดูคลิปสอน speedrun ของผมนะครับ นะก็อยู่ในช่องเลยนะครับผมนะหรือไม่ผมอาจจะทิ้งไว้ใน description นะสำหรับคนที่สนใจในการ speedrun ครับ bastion นี้เป็น bastion ประเทศ housing ของผมนะซึ่งโชคร้ายนิดนึงครับตรงที่ bastion นี้มัน overlap กับ biome Basalt Delta นะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับปกติแล้ว biome Basalt Delta เนี่ยมันไม่สามารถ generate bastion ได้ นะครับผมนะแต่ bastion เนี้ยมัน generate ใน biome Nether Waste นะครับผมนะแต่มันดัน ไป overlap กับ biome Basalt Delta ข้างๆนะครับซึ่ง biome Basalt Delta นะครับข้อเสียคือมันจะมีพวกบล็อกที่ ไอหมูเนี่ย piglin อ่ะมันไม่กล้าเดินผ่านนะครับก็คือมี2บล็อก ใหญ่ๆนะครับก็คือบล็อกลาวา นะครับผมนะกับบล็อกแมกมานะครับผมนะ2บล็อกเนี้ยจะทำให้หมูมันไม่กล้า pass fire มาหาผู้เล่นซึ่งมันจะมีโอกาสที่ทำให้ ผู้เล่นอ่ะได้หมูในการ trade น้อยลงนะครับผมนะประมาณนั้นเลย นะครับ ก็ตอนนี้ก็โยนทองล่อนิดนึงนะครับแล้วก็ทำการเช็คกล่องนี้นะครับได้ obby 10นะครับถือว่าเป็นกล่องที่ดีมากเลยครับโชคดีจริงๆนะครับได้ obby 10แล้วได้กล่องนี้ได้อีก6ครับผมนะตอนนี้มี16แล้วครับก็ขาดอีก4นะครับเพื่อทำ2 portal นะครับผมนะเพื่อมี obby ในการทำ2 portal นะครับ แล้วก็เล่นเป็นเล้า top down housing นะครับผมนะก็ทำการขุดทองตรงนี้3บล็อกเนาะนี้ขุดก่อน1บล็อกนะครับแล้วก็โยนทองล่อหมูนิดนึงนะครับโยนทองล่อหมูข้างล่างนะครับแล้วก็ขุดตรงนี้2บล็อกนะ แล้วก็มีหมูลงมาตัวหนึ่งนะครับ แล้วเอาทองตรงนี้2บล็อกนะครับแล้วก็โยนล่อนิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้หมูมันตีเนาะในระหว่างที่เราลงมานะครับ นะ แล้วก็ขุดลงนะครับผมนะเล่นเล้าปกติปกตินะสำหรับ เล้า housing เนาะ housing มันมีอยู่แค่2เล้าเนาะมันไม่มีเล้าอะไรเยอะนะครับสำหรับ housing เนาะในระหว่างที่ขุดทองครับน้องรามก็พยายามปรับ render distance นะครับเพื่อหาทิศทางของ fortress เนาะถือว่าเป็นการ overlap นะครับผมนะเป็นการแบบ multitasking นะครับหรือ task overlapping ได้ดีนะครับสำหรับน้องรามเนาะแล้วก็ทำการปรับ hard นะครับเพื่อให้หมูมันเผื่อมันมีหมูอยู่ข้างบนเนาะที่ไม่กล้าโดดลงมานะครับปรับ hard หมูมันจะกล้า take damage ลงมาครับซึ่งมันไม่มีเนาะน้องรามก็เลยปรับ easy คืนอย่างไวเลยเนาะนะครับผม นะตอนนี้ก็ทำการเช็ค trade นิดนึงนะสำหรับน้องรามเนาะตอนนี้ trade ยังได้ของไม่ครบนะครับแล้วก็ทำการเช็คครับผมว่า fortress อยู่ที่ทางไหนครับผมแล้วก็เดินข้าม chunk ครับเจอแล้วครับผม fortress ก็คือไอ้ตรง pie chart สีฟ้าเมื่อกี้นะครับนะพอ pie chart สีฟ้าเมื่อกี้ขึ้นปุ๊บก็คือน้องรามรู้เลยครับว่า fortress อยู่ทางทิศลบ x นะครับผมนะหรือทางทิศ ตะวันออกนะครับผมนะ ไอ้ตะวันตกตะวันตกนะครับตะวันตก west นะ west ใช่ไหมตอนนี้ครับก็ trade เรื่อง trade นะครับผมรู้สึกว่า อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้เนาะหมูมันได้น้อยนะครับเหมือนน้องรามจะได้หมูประมาณสัก 5-6 ตัวนะซึ่งปกติแล้วอ่ะเวลาเราเล่นเล้า top down เนาะมันจะได้หมูประมาณแบบขั้นต่ำก็ประมาณสัก9ตัว10ตัวนะครับแบบโดยเฉลี่ยแล้วโดยเฉลี่ยมันจะได้ประมาณสัก90ตัวแล้วกันมันไม่ใช่ขั้นต่ำนะครับประมาณโดยเฉลี่ยประมาณ9ถึง10ตัวนะครับผมนะแต่ครั้งนี้ได้แค่6นะเพราะว่ามันเป็น Basalt Delta เนาะบางทีหมูมันจะไม่กล้าเดินหมูมันจะไม่กล้าเดินผ่านลาวาเดินผ่านแมกมาอะไรพวกนั้นเนาะถือว่าเป็นโชคร้ายนะครับแต่สิ่งที่โชคดีนะครับคืออะไรทุกคน คือน้องรามครับผมนะ ได้ trade ครบเลยเนาะนะครับนะได้ pearl แล้วได้กันไฟมา3ขวดนะครับผมนะได้ obsidian ครบ20แล้วนะขั้นต่ำคือ20เนาะได้พวก ได้ string มาแล้ว64นะ string อยู่ตรงนี้นะครับ string 64ก็คือทำได้ประมาณ5เตียงนะครับผมนะนะครับผมนะแล้วก็ craft anchor ได้ประมาณ1อันนะครับเพื่อเอาไว้สู้กับมังกรนะครับผมนะแล้วก็มีบล็อกนะครับเอาไว้ต่อนะครับผมนะก็ นะครับถือว่าหมู ชั่วหมู cooperate กับน้องรามมาเลยนะครับ trade แป๊บเดียวได้ของครบนะแล้วก็ได้ pearl เพิ่มนะสำหรับน้องรามเนาะนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นการ trade ที่ไวมากเลยเนาะนะครับเลยไม่ต้อง trade ทองทั้งหมดเนาะก็หมูน้อยก็ไม่มีปัญหานะครับสำหรับ run นี้เนาะก็มีดวงในการได้ trade กับหมูนิดนึง นะครับนะก็เลยออกได้ไวนะครับออก Bastion ตอนประมาณ4นาทีครึ่งนะซึ่งก็ถือว่าไวอยู่นะครับผมนะแต่ก็ไม่ได้ไวเวอร์ขนาดนั้นนะไวประมาณหนึ่งนะครับผมนะไวสำหรับเวลา sub 10นะครับผมนะ ก็ตอนนี้ถึง fortress แล้วครับผมนะก็เดินตามทางที่สแกนเจอนะครับในระหว่างนี้ก็ปรับ render distance ให้เหลือ5นะครับเพื่อให้ม็อบมันเกิดเยอะนะครับหรือ 5RD เนาะนะครับ ผมขอไม่อธิบายเยอะนะกันนะครับโอเคปะเพราะว่า นั่นแหละผมไม่อยากพูดเยอะนะครับ <laughs> เดี๋ยวพูดเยอะแล้ว เดี๋ยวคนจะบ่นว่ารำคาญนะครับโอเคไหม ก็ตอนนี้ก็ทำการฆ่า Blaze เนาะมาหา spawner และฆ่า Blaze นะครับฆ่า1ได้1ครับผมนะ แล้วน้องรามก็ใช้ดาบด้วยนะครับนะเวลาเราใช้ดาบคู่กับขวานนะมันจะทำการให้ เราฆ่าไวกว่าการใช้ขวานตี2รอบนะครับ โดยการใช้ขวานคิดตีคิด1ครั้งนะครับ แล้วก็ดาบตี critical 1ครั้งนะครับมันจะทำให้การฆ่า Blaze มันไวขึ้น นิดหนึ่งนะไม่ว่างไม่มากนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้ามันไวนิดหนึ่งแล้วมันไวนิดหนึ่งเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะ stack stack กันนะครับ มันก็จะทำให้ไวนะครับนะตอนนี้ก็ออกแล้วครับผมนะฆ่า 6 ได้ 6 นะครับผมนะดีมยังต้องลองนะครับผมนะสำหรับ raid Blaze อัน blaze rod ครั้งนี้นะครับผมนะฆ่า100%ฆ่าแล้ว drop 100%นะครับแล้วก็ในระหว่างที่รอปลาไอนะครับ craft ของรอเนาะนะครับผมนะครับอะไรพวกนี้รอนะครับ craft อะไรเตรียมไว้นะครับผมแล้วก็ทำการนั่งเรือนะครับ เพื่อ ให้มันอยู่ในองศาที่ Ninja Brain Bot ชอบนะครับผมนะแล้วก็ทำการ วัด eye นะครับผมนะโดยการ both eye เนาะแล้วก็วัด eye เดียวเลยนะครับ100%นะครับสำหรับโปรแกรม Ninja Brain Bot ในการคำนวณพิกัด stronghold นะครับผม นะก็ อันนี้อาจจะพลาดนิดนึงนะเพื่อความที่ผมคิดว่าน่าจะ craft ของก่อนเข้า Nether ไปเลยนะครับ craft เตียงไปเลยครับผมนะตอนนี้น้องรามก็เพิ่งนึกออกนะครับว่าต้อง craft ของเนาะยังไม่ได้ craft อะไรเลย นะผมนะก็ นะ craft ตอนนี้นะจริงนะผมนะแต่ผมบอกน่าจะ craft ตั้งแต่ใน overworld นะตอนเขาเข้า Nether ปุ๊บจะได้วิ่งอย่างเดียวนะครับได้ไม่ต้องมาชะงักตรงนี้เนาะก็ craft อะไรพวกนี้แล้วก็เหลือทองเนาะแล้ว craft golden pickaxe นะครับผมนะ มีทั้งหมด6 explosive นะครับมี 5 เตียง 1 anchor นะครับสามารถ zero cycle ได้นะครับผมนะแล้วก็มี golden pickaxe นะครับเอาไว้ขุดนะครับเผื่อมันต้องขุดนะครับในการสร้าง ไอ้ portal ที่2นะครับซึ่งน้องรามนะครับ เลือกจะออกมาทางขวานะครับแล้วก็เพอไปข้างบนเนาะแล้วก็เจอ terrain เปิดข้างบนนะครับถือว่าเป็น play ที่ดีมากเลยนะครับนะเพราะว่าเมื่อกี้มันตันนะครับแล้วน้องรามก็เลือกที่จะ pearl ขึ้นมาข้างบนเนาะตามที่ผมเคยบอกไว้ในคลิปวิดีโอที่ผมสอน speedrun เลยเนาะนะครับเพราะว่า เวลาเราใน Nether ปกติแล้วนะครับถ้าเราอยากแบบอยากหาที่ที่มันเปิดเปิดกว้างๆ แนะนำให้ขึ้นข้างบนครับผมนะข้างบนซะส่วนใหญ่อะมันจะเปิดกว้างนะ terrain มันจะ ดีนะครับผมนะมันจะแบบเปิดกว้างให้เราเดินได้นะเราไม่ต้องขุดนะครับผมนะตอนนี้น้องรามก็ใช้ pickaxe นะครับ pickaxe ทองนะขุดลงแบบรัวๆนะครับลงไปตรงพิกัดที่ต้องสร้าง portal นะครับต้องลงให้มันต่ำๆนะเพื่อให้มันลง เพื่อให้มันเข้า stronghold นะครับผมนะก็ ถึงไวมากแล้วสำหรับ stronghold นี้ครับน่าจะแบบประมาณสัก เดินประมาณไม่ถึง100บล็อกนะก็ถึงแล้วครับสำหรับ พิกัดในการสร้าง portal 2ตอนนี้ในระหว่างนี้ก็ทำการสแกนหา ห้อง portal room นะครับด้วย pie chart เนาะนะครับผมนั่นหรือการ preemptive navigation เนาะหาไอ้ mob spawner นะครับ mob spawner ไอ้ silverfish นะครับเพื่อหา portal room ตอนนี้ก็เจอแล้วครับ portal room นะครับแล้วก็ทำการ ใส่ eye นะครับผมนะ เข้า portal room ในเวลา7นาที50นะครับ มี zero cycle นะครับ มีของพร้อม zero นะครับทำการปรับ setting คืนนะครับ เพื่อให้มองเห็นมังกรเนาะ แล้วก็มังกรมันบินอยู่ข้างหลังนะครับ เป็น Black Dragon นะครับผมนะมังกรบินอยู่เสาหลัง นะผมนะ เป็นเสา 97 นะครับ แล้วน้องรามก็จะทำ setup แบบไฮบริดนิดนึงนะครับ เป็น setup ที่มันจะอาจจะประหลาดๆนิดนึงนะครับ นะครับ แล้วก็น้องรามนะครับ ผมจะบอกนะครับทุกคนว่าน้องราม สร้าง setup พลาดนะครับผมนะ เผลอสร้างสูงไป 1 บล็อกนะครับ แล้วก็โดนมังกรชนเตียงไป 2 เตียง ผมไม่แน่ใจว่านะว่าเตียงมัน drop หรือเปล่านะ แต่น้องรามเลือกที่จะไม่เอาเตียงนะครับ แล้วก็กินอาหารนิดนึงครับเพื่อให้ pearl ลงไปได้นะครับผมนะ แล้วก็ทำการ set up one cycle เนาะ เพราะว่าเมื่อกี้ซีโร่พลาดนะครับทุกคน ถือว่าเป็นอะไรที่น่าเสียดายนะครับทุกคนนะ ไว้ทุกคนลองคิดดูครับว่าถ้าน้องรามไม่สร้างซีโร่พลาด แล้วสร้างซีโร่ถูกต้อง สร้างซีโร่แล้วแบบมังกรมันไม่ชนเตียงเนาะ เมื่อกี้สร้างสูงไป1บล็อกนะครับ เลยทำให้มังกรมันบนมาชนเตียงแตกนะครับ เลยทำให้พลาดนะครับ ถ้าซีโร่ไม่พลาด run นี้จบ 8 นาทีนะครับผมนะ ถือว่าเป็น สิ่งที่น่าเสียดายนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังดีเนาะที่มังกรมันยัง cooperate นิดนึงนะ purge ได้ไวทัน sub 10 นะครับผมนะ ก็ตอนนี้ก็รอมังกร purge หนึ่งแล้วสำหรับน้องรามเนาะ ก็นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะ purge แล้วครับผมนะ มังกรก็จะชะงักนิดนึงแล้วทุกคนน่าชะงักแล้วครับผมนะมัน subtle นะเมื่อกี้มันชะงักนิดเดียวนะครับ แต่ก็น้องรามเห็นนะครับ น้องรามเป็น top runner นะครับผมนะ เออนะครับผม ก็เลยเห็นนิดนึงนะครับก็ทำการระเบิด 3 เตียง1 anchor นะครับ ไม่ตายเนาะนะครับ ก็ต้องใช้ดาบซัดนิดนึงนะครับผมนะ ก็ run มันจบนะครับผมนะ ก็มันฆ่าตายนะครับ ก็ทำให้จบ ที่ 9 นาที 34 นะ แต่โดน retime นะครับผมนะ เพราะว่าในกฎของ Minecraft Speedrun นะครับผมนะ มันจะมีการ retime เนาะ ถ้าแบบเรามีการ pause เยอะเกินไปนะผมนะไอตัว mod ตัวจับเวลาเนี่ย มันจะทำการ retime ให้เรานะครับ ถ้าเวลาเราเป็นเวลาที่ดีนะครับ นะก็จริงๆมันจบ9นาที34เนาะ แต่ถ้าตามกฎของ Minecraft Speedrun แล้ว คือมันแบบมันทำกฎนี้มาเพื่อ กันคน pause abuse นะครับ ก็คือแบบในระหว่างเล่นก็แบบกด pause รัวๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะเมื่อก่อนเนาะมันมีดราม่าเรื่องเกี่ยวกับการ pause เนาะ คนมัน pause รัวๆแต่มันไม่มีการลงโทษนะครับ เรื่องแบบเรื่องการปรับเวลาเนาะ เพื่อทำให้มันแฟร์ขึ้นนะครับ ก็เลยมีกฎในการ retime เนาะ ถ้า pause มากเกินไปก็จะโดนปรับเวลาให้มันขึ้นมานิดนึง นะครับผมนะก็โดนปรับเวลาขึ้นมาประมาณ 2 วินะสำหรับน้องรามเนาะ ก็ยัง sub 10 อยู่ผมว่ามันก็โอเคแหละ ผมว่าน้องรามก็อาจจะไม่พอใจสำหรับในเวลานี้นะในความคิดผมนะ เพราะว่า run เนี้ยมันน่าจะจบ 8 นาทีนะครับผมนะ ถ้าซีโร่ไม่พลาดเนาะนะครับ แล้วก็มีอะไรพลาด ยิบยิบย่อยๆหลาย ๆ จุดเนาะ แต่มันยิบยิบย่อยๆนะอย่างที่ผมบอกมันก็ไม่ได้แบบเป็นการพลาดที่มันใหญ่มากขนาดนั้นเนาะนะมันก็ยิบยิบย่อยๆนะครับ แล้วก็มีหลาย ๆ อย่างที่มันเข้าทางน้องรามเนาะอย่างเช่น การที่น้องรามขุดดิ่ง แล้วก็เจอถ้ำแล้วก็เจอลาวาเลยนะครับ แล้วก็หมูนะครับ cooperate เนาะ trade ของที่น้องรามต้องการเจอต้องการได้ไวนะครับ แล้วก็ Blaze Rod drop 6 ใน 6 นะครับผมนะปกติ Blaze Rod ปกติ Blaze อะโอกาสที่มันจะ drop Blaze Rod มัน 50% นะครับ แต่น้องรามได้ 100%นะครับ ขนาดดีมยังต้องลองนะครับผมนะ rate แบบนี้นะครับ ก็ ยินดีกับน้องรามด้วยนะครับ ที่ได้สถิติประเทศนะครับ และก็ได้ run sub 10 Official อันแรก นะครับ ในไทยนะครับ ถ้าข้อมูลผมไม่ผิดนะโอเคไหม run Official นะครับ อันแรกนะครับที่เป็น sub 10 ของคนไทยนะครับ ครั้งแรกนะครับ ก็ต้องยินดีกับน้องรามด้วยนะ ผมเชื่อว่าน้องราม อาจจะไม่พอใจกับ run นี้แหละ ผมเชื่อไว้นะเพราะว่า แบบถ้าซีโร่ไม่พลาดอะมันจบ 8 นาทีไปแล้วเว้ย นะครับผมนะ ก็มาเลยครับผมนะ ก็ถ้าชอบ แล้วก็เดี๋ยวดู seed ก่อนแล้วดู seed ก่อนดู seed ก่อนนะครับก็ดู seed ไปนะครับ แล้วก็ทำการเปิด แลนนิดนึงเนาะนะครับ เพื่อให้ดูนะครับว่าไม่ได้โกงเนาะนะครับ ว่าไม่ได้ลงไอ้พวก เอ นี่นะครับผมไม่ได้มีพวก Data Pack นะครับผม นะก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกด Subscribe นะครับ ก็ถ้าผมพูด ผิดพลาดยังไง ถ้าผมพูดติดขัดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะก็ตอนนี้ประมาณตี 2นะที่ผมอัดนะก็อาจจะมีมึนๆบ้างโอเคปะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามน้องรามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามวงการ speedrun ทั้งในไทยแล้วก็ของต่างประเทศด้วยนะครับผมนะ ก็เสาร์อาทิตย์นี้มี watch party นะครับ ก็ผมพูดช้าไปหรือเปล่า ผมไม่รู้ว่าคนกดออกคลิปไปหมดหรือยังนะครับ ก็ ใครว่างๆก็มาดูได้นะครับ มี watch party ตอน5 ทุ่มนะครับผมนะก็ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามน้องรามด้วยนะครับนะ run นี้แบบ run สดๆเลยเนาะนะครับ ก็ มาเลยนะครับ ก็พูดเยอะแล้วพูดเยอะแล้วนะครับ ก็ ขอบคุณมากครับ มาดูครับว่าสถิติประเทศไทยครั้งต่อไปจะเป็นกี่นาที แล้วใครจะเป็นคนทำสถิติประเทศไทยต่อไปครับผม นะก็ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า